สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นเหรียญจอบนะครับ เป็นของหลวงพ่อไปวัดกำแพง ปี 2478 นะครับ เป็นรุ่นที่ระลึก เก่าตามสภาพนะครับ อาจจะเห็นเป็นสนิมเขียวนะครับ ที่ขึ้นเป็นคราบเก่าคือขึ้นสนิมเขียวแล้ว ดูด้านข้างกับด้านหลังนะครับ นี่เป็นด้านข้างครับ ด้านนี้จะเป็นด้านหลังของเหรียญ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ เก็บมาแบบนานแล้วนะครับ เก่าด้วยตามสภาพที่เห็นนะครับ จนขึ้นเป็นสนิมเขียว เหรียญหลวงพ่อไปนะครับ วัดกำแพง เป็นเหรียญจอบนะครับ ปี 2478 เป็นรุ่นที่ระลึกนะครับ ครับ เพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาหรือสนใจอยู่ทักใต้คลิปได้นะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ